เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปร่วมอิ่มบุญและอิ่มใจกับการที่ผู้ใจบุญได้หอบน้ำใจหน้ากากอนามัยและน้ำดื่มไปมอบให้กับวัดในพื้นที่ห่างไกลที่กำลังขาดแคลนสิ่งของเหล่านี้ในช่วงหน้าแล้ง จะมีวัดไหนบ้างที่ได้รับความช่วยเหลือติดตามพร้อมๆกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ความเดือดร้อนของชาวตาคลีที่เจอมรสุมโควิด -19 หลายชุมชนขาดรายได้ ของขายไม่ได้ ทั้งๆที่หน้าเทศกาลมีแต่รายจ่าย รายรับไม่มี ชาวบ้านไม่รู้จะหาทางออกอย่างไง วัดจึงเป็นสะพานบุญ ศูนย์กลางทานน้ำใจ ที่ใครหลายคนจะมาร่วมบริจาคเพื่อต่อยอดบุญแก่ผู้เดือดร้อนในสถานการณ์โควิด
ก็ได้ นำ น้ำดื่ม และ หน้ากากอนามัย ไปมอบให้กับ 3 วัด วันนี้ทำบุญไว้ 3 วัด เพื่อ ให้แต่ละวัดเนี่ย ได้นำน้ำและหน้ากากอนามัย ไปแจก ยัง ชาวบ้านประชาชนผู้ยากไร้ จะได้ดื่มได้ใช้แล้วก็ได้ไว้ป้องกันโรคซึ่งระบาด มากขนาดนี้
วันนี้ของที่ได้มามากมายก่ายกอง ก็จะทยอยไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านถึง3วัด เพื่อกระจายบุญต่อชาวบ้านที่เดือดร้อนในขณะนี้
โดยมีพระเดชพระคุณพระอาจารย์ ปรัชปราโมทวิสุทโธเป็นเจ้าวาดและหลวงพ่อเป็นตัวแทนรับ หลวงพ่อบุญลบอาสโพวัดเขาธรรมทุนได้รับบุญรับกุศล อนุโมทนาบุญกุศลกับลูกกับหลานกับท่านอุบาสกคุณพ่อชัยนำคุณแม่ วาริพินก็ดีแล้วก็ร้อยตรีพีรพัฒน์ ฉะนั้นก็วันนี้เป็นวันมงคล
วันนี้พลังบุญได้ช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้และญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดและมอบตู้เย็นจำนวน1เครื่องให้กับวัดสว่างวงโดยมีพระครูนิพัฒน์สุธีบราพรเจ้าคณะอำเภอตาคลีเจ้าอาวาสวัดสว่างวงรับมอบเพื่อที่จะนำไปให้ไว้ที่สวนป่าวัดสว่างวงอำเภอตาคลีต่อไป และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ